สบายดีสบายดีสบายดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเวลา สิบโมงยี่สิบนาทีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ว่างกับมาคุยกันเด้อจ้าเด้อ ทักทายพูดคุยกันเนาะ ไล่อันนี้ดีแจ่มงาม มัก ไล่อันนี้ละพี่น้องมักแล้วล่ะ ถือใจถือใจอันเนี้ยถือใจถือใจ ถือใจอย่างแฮง ถ้าได้มีผู้เข้ามาไปละจ้าพี่น้องจ้า ยังไม่มีคนเข้ามาบ่ เอาคือบ่เห็น ทำไมไม่เห็น สวัสดีจ้า คือบ่เข้ามา เอาไลฟ์สดข่อยคือบ่เข้า อืม เข้าไปเบิ่งกระดูกเข้าไป ขึ้นหรือยัง <laughs> งงงงงงงมากงมาตุ้ง สองนาทีหนึ่งนาทีอะไรพี่น้องข่อยเข้ามา เดี๋ยวกันเด้อเบิ่งกันว่าเปิดบ่ ว่ามันไล่แล้วนะ ไล่แล้วแต่บ่เห็น อ๋อหนึ่งคนสวัสดีค่ะ ไล่แล้วไล่แล้วแต่ว่าบ่ขึ้น ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา เดี๋ยวนี้สิเริ่มไล่สดแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามากะ อย่าลืมฝาก <coughs> กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำในได้จ้าเด้อพี่น้องจ้า แต่ว่าอีกเครื่องนึงคือบ่เห็นซะนี่ อีกอันนึงเข้าไปแล้วคือบ่เห็นไลฟ์สดงงอยู่นี่งงเต็กอยู่นี่ งงอยู่นะ ไลฟ์สดไปใส่ ถ่ายทอดสด บ่ขึ้นเอ้ย เป็นอีหยังบ่ขึ้นหืม จะอยากหัวแท้ เครื่องมัน error พี่น้องเอ้ย เครื่องมัน error ฮะ เคียงมัน error เบิ่งข่อยเบิ่งกัน หน้าใสดีดี <laughs> ไลฟ์สดอันนี้หน้าใสดีดีกลมกริกเลยหน้าใสกลมกริกเลย หน้าใสกลมกิ๊กกลมกิ๊กขอบคุณนะคะเด้อ โทรศัพท์อันใส่หลายปีหลายลางเทื่อมันก็ error เนาะ หลายปีแล้วเด้ สี่ปีห้าปีแล้ว เครื่องนี่บ่คันได้เปลี่ยนอยู่ บ่เปลี่ยนดอกเก็บไว้ เก็บไว้ถ้าใช้แนวอื่น คันเฮาอันไลฟ์สดเฮาเฮาเฮ็ดอันแอปอีหยังลางเทื่อมันก็อาจจะ ติดๆขัดๆเพราะว่ามันโดนเนาะพี่น้องก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามันโดนแล้วใส่บ่ถนัดเฮาก็ ใส่อันใหม่แม่นบ่ เอาคือบ่มีคนเข้ามา เอออันเครื่องมันบ่ไลฟ์สดให้ข้อยติ ไลฟ์อยู่นะคือบ่แกล้งเตียน ห้านาทีแล้วเด้ ไว้ท้องนี่มาเล่นงานยามมื้อเช้ามาฮ้อนวืบๆอีกแล้ว อย่ามาเล่นงานฉันตอนเช้านะเธอ สิไปหาหมอกินยาก็บ่อยากไปพี่น้องสั่ง อัน หมออยู่นี่เรื่องมาก นัดเฮานัดแล้วนัดอีกอยู่หั่น บ่คือบ้านเฮาคันบ้านเฮาไปเขาเจ้าก็จัดการให้โลด ฮ้อนเหี่ยแตกเด้นี่ เอาไปใส่เบิดพี่น้องคือบ่มีผู้เข้ามา มาแม่จ้า มาคุยกับสาวกาฬสินธุ์แม่ เดี๋ยวเข้าไปล้างบ้านกันเด้อ หกนาทีล่ะยังบ่ทันมีอยากคนอยู่ ผู้เจ้าบ่เห็นนั่นไลฟ์สดข้อยบ่จ้า คือข้อยบ่ได้เปิดบ่คือแนวใด <laughs> คือบ่ขึ้นเอางง ปกติสิขึ้นเด้ ข่อยบ่อยากไล่กับบ้านหลังคาแดงมันบ่มันบ่งามมันบ่แจ่ม ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ซ้ำเก่า หลังคาแดง แอปเพิ่นบ่ดีเอาคือบ่ขึ้น เอาบ่ขึ้นอีหลี เอาพี่น้องคือบ่ขึ้นงงตึบ ข่อยงงติบ อันนี้ข่อยบ่ขึ้น ถ่ายทอดสดบ่ขึ้น หืม เจ็ดนาทีแล้วยังบ่ทันมีคนมาจักคนอยู่ หลังบ้านบ่ขึ้น ทำไมไม่ได้อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อเอาใหม่ ลงก่อน